ป้าโอ้ บะลอนปากูมาเข้าเลิกเข้าเดิกไหน พอตุ๊ก มีแต่กะป่ากะโค อุ๊ย บัดลังมันปากูมาฆ่าเหียกะบะ จะไปพังเยียะเตี่ย กูบ่จะมีลูกมีผัวเตี่ยนะคะ เนี่ยกะบะลอนบ้านคิง ตี้ป้องสูงๆ นะกะ โอ้ กูก็นึกว่าตาบม แต่ว่าบ่ได้ทำเลเปิ้นดีนะ ตังใต้ปลูกไฮ่ข้าวสาลี ตังเหนือเลี้ยงป๋าเงียน บันออกยองหลองข้าว บันตกต่ำโคกมอง เจียม บะลอนเบรกจนหมู พาด บ่าห่านี่หน้ากูจางหมด อ๋อ ให้หยังมาอินดูหมู บ่ตุ้ยบ่เต็มอย่างหมูตั๋วอื่นอีก ผอมแก้งแดง แล้วตึงบ้านมีหมูกับเป็ดอย่างละกูเอียกะ โอ้ย กิ๋นนี่ก็จะได้อีกปะ โอ้ เปิ้นเป๋นเฮียนไม้อี้แหละ กำปี๋ใหม่บ่ถ้าจวนกูมาบ้านเน่อ ฮ้อน แอะ ผ่อกระทะลอ ดำกิ๊กกิ๊ก มึงทอดหยัง ปลานิลกะ กูตึงว่าใส่น้ำมันนักๆ มันจะติด อันนี้จอเหนี่ย เสี่ยอุ่น โหม ฮ้อนไปจะต๋าย ตาช หายไปไหนมา สลีโหล่งลึ่ง บ่มีจดหมายก้อม รถหาย อาจไปจนงัว อาจมีควายเห็น
กะบ่าแฮร์รี่มันโดนขังอยู่ตี้คอกขี้หมูนะ
ละคิงใค่ไปอยู่ในคอกขี้หมูเป๋นเปี้ยนหมูสองตั๋วตังนอกหั้นก่อ เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ ปิ๊กมาละ วันนี้เธอจะใส่เสื้อผิดสีเดิน 8 โมงเลยอี
8 โมงเหรอ
อ๋อ ป้อหายาก๋าน อบต. นี่ หน่วยงานป้องกั๋นก๋านใจ๊เครื่องดนตรีซอในตางตี้ผิด ป้อหามักซอกำแล้ว คิงเป๋นใผอะ
อ๋อ สมมาตรนะครับ ผมบ่าแฮร์รี่ ลูกบ่าเจมบ้านลุ่มครับ
เอาเมียน เมียนตี้สุด
หั้น นกเก๊าในห้องนะ ปะ บังแง่ว แลงนี่โดนต้มส้มแน่นอน
อ๋อ กาดงานแต่งลูกอีสมพิษอย่า
ฮะ ลูกมันใหญ่ละกะ เอา บ้านนี่เปิ้นมีผัวเจ้าเนาะ ฮะ กูตึงบ่หอม ไปจ้วยกลยำวุ้นเส้นเอา แต่ก่อนอื่นไปซื้อเขียงต้มงุ่นก่อน ตี้นี่เลย กาดหลวง นี่เลยจ้ะ ทรายอาเบต
แต่แฮร์รี่บ่ใจ้เกยใจ๊ทรายอาเบตนะ
เออ แต่อันคิงมาก่อน
กาดหลวง เต้ย
โอ๊ะ ต๋าย บะลอนต๋าย เอาต๋าย บะลอนต๋าย โอ้ ปะ แฮร์รี่ ต๋าตั๋วละ จะไปมาขี้แคะ แกมทรายอาเบต ละโจ่งลงปื้น ละอู้หื้อทีๆ ว่าจะไปตี้ไหน กาดธานิน ต๋าย มันว่าจะใดกะ กาดธานินอี้นะ มันไปหาป๋อมเนี่ย กาดธานิน กูจึงว่ากาดหลวง กาดหลวง